สวัสดีครับคุณผู้ฟังเคยสงสัยกันไหมครับว่าอารมณ์ที่เราประสบในแต่ละวันมันมาจากไหน แล้วทำไมมันถึงได้มีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากมายขนาดนั้น ไม่ว่าเราจะ รู้สึกโกรธเสียใจหรือแม้กระทั่งดีใจ ทุกความรู้สึกเหล่านี้ต่างก็มีผลต่อการตัดสินใจ และพฤติกรรมของเราในทุกๆวัน การเท่าทันอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญที่หลายคนมองข้ามนะครับแต่ว่าถ้า เรารู้จักวิธีการควบคุมและจัดการอารมณ์ของเราชีวิตของเราก็จะดีขึ้นมากเลยครับ เคยรู้สึกเหมือนชีวิตเรากำลังวิ่งหนีความสุขอยู่ไหมครับ การสร้างความผ่อนคลายด้วยตัวเองเป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่จะช่วยให้เราสามารถดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้อยากรู้ไหมครับว่าทำยังไงเทคนิคง่ายๆก็เช่นการหายใจลึกๆหรือการทำสมาธิสามารถช่วยให้เรา รู้สึกสงบและมีสมาธิมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับคือช่วยให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ถ้าเราโกรธทำไงดีครับ การแสดงความกรุณาต่อตัวเองเมื่อเกิดความโกรธนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ครับแล้วก็สำคัญนะครับ การยอมรับและให้อภัยตัวเองในช่วงเวลาที่เราโกรธครับ ช่วยให้เราสามารถเรียนรู้และเติบโตจากความผิดพลาด การพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมเราถึงโกรธ จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์โกรธได้ดีขึ้น แล้วคุณผู้ฟังเคยรู้สึกเหนื่อยล้าจนไม่อยากจะทำอะไรเลยหรือเปล่าครับ การฟื้นคืนจากความเหนื่อยล้า มันต้องการเวลาครับแล้วก็ต้องใช้ความพยายามของเราไม่น้อยเลยทีเดียว การนอนหลับให้เพียงพอการทำกิจกรรมที่ ทำให้เรารู้สึกดีหรือแม้กระทั่งการพักผ่อนทางใจเหล่านี้ครับล้วนเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรากลับมามีพลังและพร้อมรับกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิต การทบทวนชีวิตก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่าการทบทวนใคร่ครวญและก็พิจารณาชีวิตตัวเองเนี่ยเป็นการพิจารณาถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และก็เราสามารถนำมันมา ใช้วางแผนสำหรับอนาคตได้การตั้งเป้าหมายและการพยายามทำตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ช่วยให้เรามีทิศทางและความมั่นใจในสิ่งที่เราต้องการจะทำ คุณผู้ฟังเคยลองวิธีการที่ผมเล่าให้ฟังแล้วหรือยังครับ หรือถ้าเกิดคุณผู้ฟังมีวิธีการหรือเทคนิคอะไรที่คุณผู้ฟังเคยใช้แล้วได้ผลก็อย่าลืมเอามาแชร์แบ่งปันกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ